สิบบน รัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ด สูตรที่หนึ่ง ครับ งวดที่ผ่านมา เลขบน หลักสิบนี้เข้านะครับที่อาจารย์ให้ไว้นะ งวดที่แล้วเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้านะครับหลักสิบ แล้วก็ ชุดที่อาจารย์จัดให้ เนี่ยครับ ตอนแรกมันยี่สิบห้าชุดใช่ไหมครับ ยี่สิบห้าชุด ไปดูที่หัวข้อนี้ก็ได้ครับที่อาจารย์โพสต์ให้ โพสต์ เมื่อเจ็ดวันที่ผ่านมานะนะ คุณดูแค่ สองพัน นี่ ชื่อหัวข้อ บนสิบจับหลักหน่วยพร้อมตัดด้วยมาครบ นี่หลักสิบนี่หลักหน่วยครับยี่สิบห้าชุด แล้วก็ ตัดด้วย ตัดด้วยมาครบบนนะครับ เหลือ เหลือสิบห้าชุด ถ้ารวมเลขเบิ้ลนะ แต่ถ้าไม่รวมนี่เหลือสิบสามชุดเองนะ แล้วก็นี่สูตรเลขมาครบ ให้ ให้สูตรไปแล้วนะครับสูตรนี้ก็ ลองทำดูแต่งวดต่อไปนี่ไม่รับประกันว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ เนี่ยงวดนี้ที่ผ่านมานะสามหก เรามาตัด ก็เหลือสิบสามชุดรวมสิบห้าชุดไปเลขเบิ้ล ออกสามหกเห็นไหมครับ นี่มีสามหกเห็นไหม บางคนบอกว่า ไม่เข้าเลย ไม่รู้ไปดูตรงไหนครับ ยอมรับว่าบางสูตร มันไม่เข้าต่อครับอย่างหลักร้อยนี่ ขายหน้าเลยครับสามร้อยงวดมาหลุดเอางวดที่โชว์ตัว พอจับโชว์ หน้าเวทีมันอายไม่กล้ามา เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะมาตัวที่เท่าไหร่นะครับ สูตรบางสูตรมันหลุดไปขออภัยด้วยครับไม่รู้ล่วงหน้า เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นคนไปจับหวยเองนะก็ไม่รู้ ไม่ได้เป็นคนไปออกหวยเองเป็นแค่คำนวณอยู่ทางนี้ นะครับ คนที่ติดตามดูอยู่ก็กรุณาดูคลิปให้จบนะครับบางทีมีชี้แนะ บางตอนนะอย่าดูหัวดูท้ายดูเป็นเพื่อนกันไปก็ได้ แล้วก็ ถ้าไม่อยากคิดเองก็อาจารย์แนะนำให้ สมัครครับ นี่รวยด่วนก็เข้าอีกแล้วนะครับ แต้มนะงวดก่อนงวดสามแต้มงวดที่เมื่อวานนี่ศูนย์แต้มเก้าแต้ม อาจารย์ฟันแค่สองชุด นะตอนแรกฟันสองชุด ตอนหลังมันมีเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง เนี่ย สามหก สามสี่สามเจ็ดนะครับแค่นี้เอง แต่ใน วี ไอ พี รายปีนะครับรายปี รายปีนี่นี่รายปีนะครับ รายเดือนจะไม่เห็น นี่หน่วยรวยทันที นี่เนี่ยมาลองเห็นไหมตัวนี้ มันเลื่อนเห็นไหมครับเนี่ยแต่อาจารย์ก็ต้องกันไว้แล้ว นะ นี่หน่วยวาสนารวยเห็นไหม สามศูนย์สามเจ็ดสามหก มาสามหกนะอันนี้ให้วิ่งหกบนตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ วิ่งสามบน เนี่ยทีเด็ดครับรายปีนี่สมัครมาเลยครับ นี่ก็สิบบนเน้นสามเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยสามเจ็ดห้านี่ รวยที่สุดนะ ตรงนี้ นี่สิบบนเอารางวัล นี่ครับ นี่รวยด่วนงวดที่แล้วนี่ก็สามกับเก้าแต้มเห็นไหมครับออกศูนย์สาม วันนี้ ได้เก้าแต้มสามหกงวดต่อไปจะเป็น แต้มไหนครับตามดูได้เลยนะ ครับ นี่ตัววิ่ง นี่รวยด่วนนะครับ เห็นไหม มา โอเคครับเรามาดูเลขหลักสิบกันต่อนะครับ หลักสิบ นี่คือหลักสิบ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดนะครับ งวดที่เราใช้ถูกเมื่อกี้เนี่ยงวดที่แล้วเนี่ย นี่ครับถูก หลักสิบคือตัวนี้นะ อ่าเดี๋ยวดูตัวใหม่กันครับ จดไว้ ดูคลิปให้จบ มาย้อนกันดูครับ อย่างงวดที่หนึ่ง ออกสี่ห้าสามมาห้านะ งวดที่สองออกแปดสอง มาแปด งวดที่สาม ออกสี่เจ็ดแปดมาเจ็ด งวดที่สี่ออกแปดหนึ่งสองมาหนึ่ง งวดที่ห้าออกสองศูนย์สอง มาศูนย์ งวดที่หก ออกสี่สี่หก มาสี่งวดที่เจ็ด เก้าห้าหนึ่ง ห้า งวดที่แปด เก้าเก้าศูนย์มาเก้า งวดที่เก้าออกศูนย์เก้าเจ็ดมาเก้างวดที่สิบ เจ็ดห้าเจ็ดมาห้า งวดที่สิบเอ็ดห้าสี่สี่มาสี่หลักสิบนะ งวดที่สิบสองออกเก้าเจ็ดเก้ามาเจ็ด สิบสามศูนย์หกสามมาหก สิบสี่ออกสามเก้าห้านะมาเก้า งวดที่สิบห้าออกหกศูนย์สามมาหกเอ้ยมาศูนย์หลักสิบ งวดที่สิบหกหกสองหก มาสองงวดที่สิบเจ็ด สี่แปดหนึ่ง มาแปดงวดที่สิบแปดออกห้าเก้าแปดคนที่ไม่มีทุนไม่มีเงินก็ดูฟรีไปได้ครับอาจารย์ก็ให้ฟรีอยู่ งวดที่สิบเก้า ออกหนึ่งหนึ่งหก แต่ว่าให้ดูคลิปให้จบแล้วก็ ดูกันไปครับเดี๋ยวอาจารย์ก็มีสรุปให้วัดดวง หกเก้าศูนย์มาเก้า นะครับบางบางสูตรมันผิดนะอาจารย์ก็ขออภัยเพราะไม่ได้ออกหวยเองจริง สูตรที่เก้ามันก็เข้าอยู่ครับอยู่ที่ดวงด้วยนะ ยี่สิบเอ็ดออกห้าเก้าสามมาเก้าหลักสิบ ยี่สิบสองออกห้าศูนย์สี่มาศูนย์ ยี่สิบสามออกห้าศูนย์สามมาศูนย์ ยี่สิบสี่ออกสามสามหกนี่แหละครับมันมาเบิ้ลหน้าซะอีกนะ ยี่สิบห้าครับสองสามสี่ห้าหนึ่งนะครับ คือหลักสิบ หลักสิบงวดที่หนึ่งสิงหานะครับ งวดที่หนึ่งสิงหาหลักสิบนี่ คือตัวนี้ครับ จากสูตรนี้นะงวดที่แล้วหลักสิบนะ เข้านะครับสามหกนี่อยู่ตรงนี้ครับ มองเห็นนะครับ วันนี้จะเดินต่อหรือไม่เราก็มาวัดดวงกันนะครับ คิดว่าน่าจะเดินต่อนะครับวัดดวงกันไปครับไม่มีใครรู้อนาคต อาจารย์ก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าอยู่ที่การคำนวณ การคาดคะเนนะครับมันก็ถูก นี่สูตรที่ผิดก็ผิดไปครับ มีสูตร ที่ถูกก็มีอยู่ครับกลับไปทำใหม่ไปดูนะครับที่อาจารย์แจกสูตรไว้ให้ ใช้สมองของตัวเองคิดดูแล้วก็มาเทียบของอาจารย์ดู ต้องสู้นะครับ อย่าเอาแต่ตีโพยตีพายบางคนนี่คอมเมนต์บ่นกันใหญ่เลย สงสัยไปดูในที่สูตรมันหลุดเนาะ สูตรที่เข้าก็มีอยู่ครับ โอเคนะครับ นี่หลักสิบ งวดใหม่ก็ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะครับ กดติดตามมันนะครับกดที่กระดิ่งไว้เลย โอเค คนที่อยากจะสมัครรายปีดูเลขน้อยชุดเน้นๆแบบเมื่อกี้นะก็สมัครได้เลยครับ สวัสดีครับ